สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสนาม Black Hole Airsoft Field นะครับ ก็เป็นสนามสั้นๆ บรรยากาศโดยรวมก็อยู่ในโกดังนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้านะครับ มีใครสนใจกินกาแฟสดก็ได้ ด้านข้างสนามจะเป็นบ่อเวิ้งๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าทำให้สนามมันไม่ค่อยร้อนมาก มีอากาศถ่ายเทดีครับ อันนี้ของพี่แมนคาปาเขา การันตีความ ความโหด เอ่อ วันนี้มาป้ายยากันหลายท่านนะครับ ก็อุปกรณ์จะเกินกาดเต็มไปหมดประมาณนี้เลย ก็ตัวสนามจะเป็นสนามแบบ เอ่อ เขาเรียกกัน ซี คิว บี นะครับ ก็คือสนามแบบแคบๆหน่อย มีมุม เอ่อ เป็น ห้องๆ ค่อยๆเคลียร์ไป แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่มันจะเป็นช่องตรงก็ ค่อนข้างเป็นมุมอับสำหรับบาง บางฝ่ายพอสมควรเหมือนกัน มีหอสไนครับสำหรับทั้งสองฝั่ง ก็มีกฎค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ล่าสุดก็มีกฎใหม่เรื่อง เอ่อ ให้ยิงพอออกไปเนี่ยให้ยิงแค่สามนัด ก็เลยคราวนี้เล่นสนุกเลย บอร์ดครับ แปะสติกเกอร์ ฝากไว้กันได้นะครับ ตอนแรกว่าจะแปะให้เต็มเลยเกรงใจ ก็ก่อนลงสนามเราก็ป้ายยากันไปครับ กับ เอ เค เอ็ม ของ ที เอ็ม ครับ ก็อันนี้แอดมินของ Intat Ingat วีทัศนะครับ มาป้าย ป้ายยาเขาซะหน่อย ก็บอกต่อไปครับ น่าสนใจนะ ให้ลองยิง Full Auto นะดู ดูน่า น่าจะติดใจนะครับ <laughs> วันนี้ยืมตัว mpx ของ น้องของทีม Bring It On มานะครับ เอามาลองเล่นก่อน ก็อันนี้ไม่ใช่เกมแรกครับ แต่ว่าเปิดด้วยตัวนี้ก่อนเลยกันแล้วกัน mpx John Wick ครับ หน้ายาว สิบหก นิ้ว ลงสนามได้ไหมได้ อันนี้พี่ พี่คนนี้ครับปลาสีชมพูนี้ นัดกันตั้งหลายทีแล้ว เพิ่งจะเจอกันสักที <laughs> เราคุยกับแกหลายรอบแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นคาปา ไม่ว่าจะเป็น พี เก้าสิบ ป้ายกันอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเค งั้นก็เตรียมพร้อมมาเริ่มเกมกันครับ กับ ลุงจอห์นวิก mpx จี ที ไอ ภาคสาม เริ่มไปครับ แล้วก็เดินไปเลย และด้วยความเก่งกาจของผม ป้าบเรียบร้อยครับ หนึ่งดอก ยังไม่ทันยิงสักนัดเลย ก็หน้ายาวครับจะเล่นลำบากนิดนึง เขาก็จะ อะไรนะ เล่นปืนสั้นกันผมก็บ้าบอปืนยาวเช่นเดิม ก็จะมีมุมค่อยๆค่อยๆเดินไปครับ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะ พอใช้ได้ ส่วนตัวปืนอันนี้เป็นเป็นของ sig air นะครับ mpx ก็เป็นไฟฟ้า เอ่อ แบตมันช้าๆไปหน่อยมั้ง เพราะว่าพอดีว่าแบตมันอ่อนนะครับ ก็ คงจะดีกว่านี้ถ้าแบตมันแรง แล้วก็อันนี้ท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มความยาวท่อ ท่อประมาณร้อยกว่าๆมั้ง เปลี่ยนแค่หน้ายาวเฉยๆ ก็จะมีประเด็นเรื่องความยาวนี่แหละ เวลาเราเล่นที่แคบ จะจับยากนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย ก็เนื่องด้วยความยาวครับ ไม่คล่อง ตกใจนึกว่าเหยียบอะไร เหยียบลูกดาบ ลูกโฟมครับ ก็มีสนามโฟม ตอนนี้คนไม่เยอะครับ ประมาณ ข้างละห้าคนมั้ง ก็ไม่กล้าออกไปครับ เพราะว่าหน้ายาว แล้วก็ป๊อตป๊อตอยู่แถวนี้แหละ พยายามพยายามลองเล็งดูเล็งดู เผื่อมีใครเข้ามาในระยะ ข้างหลังก็มีน้องเขา support อยู่ครับ นี่ครับ น้องเขาก็ยิงปั๊บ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  เราก็ ออกไปไม่ได้ครับ หน้ายาวไม่คล่องครับ แล้วจังหวะที่กำลังคิดว่าจะล้วงระเบิดอยู่ครับ ก็มีมือไววิ่งเข้ามาป้าบเรียบร้อยครับ ก็เกิดไปเรื่อยๆ เน้นเดินครับ ไม่วิ่งครับ ใครใครจะวิ่งก็วิ่งไป ผมก็ค่อยเดินไป เอ่อ ระยะไกลสุดก็ประมาณ ยี่สิบเมตรมั้ง ไม่หรือไม่ถึงไม่แน่ใจ ก็ถือว่าไม่ไกลมากครับ กำลังดีเลย เหมาะกับ คนปืนไม่แม่นเป็นอย่างมากทีเดียว ระยะยิงแบบ เอ่อ ไม่ต้องใช้ดอทก็ได้ อันนี้ อันนี้ที่ผมเล่นคือผมไม่ได้เปิดดอทนะครับ ด้วยความยาวของปืนเนี่ย อะไรที่ปืนยาวๆเนี่ยมันจะเล็งง่าย มันจะไปไปตามแนวแนวตาที่เรามองเลย ก็ถือว่าสะดวกดี ไม่ใช้ดอทครับ แต่ว่ามีดอทติดนะ <laughs> พอดีไม่ได้ใส่ถ่านครับ ก็เลยไม่มีดอท ก็ค่อยๆคลืบคลานเข้าไปครับ ผมก็จะไม่บุก ไม่ไม่ไม่วิ่งบุกไป ค่อยๆค่อยๆประมาณนี้ เร่งออมแรงครับ เพราะว่าต้องขี่รถกลับบ้านไกลด้วย ก็เรื่องยิงสามนัดก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่า คือจะไม่มีใครมานั่งกดกดอะไรนะ แบบ ปั๊มสแปมตลอดแนวก็ดีเหมือนกัน ก็เกิดกันเกิดกันบ่อยครับ เกิดกันเพลินๆไปเลย แล้วจังหวะนี้กำลังงงๆกันอยู่ เอ้า โดนทั้งนั้นอ่ะ วิ่ง วิ่งมาจากฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้อย่างรวดเร็ว
ใช้กระดาษ
และ และก็โดนเก็บไปอย่างรวดเร็วครับ ไปแล้ว โชคดีครับ <laughs> ก็เล่นไป มันก็จะมีลายอยู่ครับ เราก็เปลี่ยนลายมั่งเบื่อลายนี้ก็ไปลายนู้นครับ ค่อยๆเติมกันไป เช่นเดิม น้องเสือปืนไวเช่นเดิมครับ <laughs> วิ่งมาเร็วเหลือเกิน ยอมจริง ก็สนามนี้ถ้าจริงๆ คนเล่นใหม่ๆก็น่าจะโอเคนะผมว่า เพราะว่า คือถ้าเกิดไม่วิ่งไม่วิ่งแบบไปบีบบีบบีบก็ สามารถที่จะแบบ ค่อยๆคืบคลานบังเกอร์ตามห้องไปได้เรื่อยๆเคลียร์ห้องอะไรเงี้ยครับ ในกรณีที่คนไม่เยอะนะ ผมว่ามันก็ก็ก็สนุกดี แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อเวลามันคนมันเริ่มเยอะอย่างเงี้ย สมมุติว่าทีมละสักสิบคนอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มแบบกดกดฝั่งตรงข้ามแล้ว มันก็จะเริ่มยิงกันไม่สนุกเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละครับ มันสนามมันเล็กอะ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ
ยังไม่หมดเวลาอีกแล้ว
แต่ดีก็นั่นแหละ ดีตรงที่ไม่มีสแปมครับ พอไม่มีสแปมก็ ยิงกันสนุก ค่อยๆวิ่งกันไป แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรทุกสนามต้องมีรถเนี่ย ไม่เข้าใจจริง อันนี้ช่วยกันไปบุกครับ แล้วก็
โอ้โทษโทษโทษ
แลกกัน หมดเกมพอดี ก็ถือว่าจบกันไปครับกับลุงจอห์นวิกหน้ายาว ก็ถือว่าใช้งานได้ครับสนุกดี แต่ตัวปืนค่อนข้างหนักทีเดียวถ้าเทียบกับตัวหน้ายาว เบากว่า เอ เค หน่อย ก็ ใครสนใจลองไปหาชุดคิดดูครับ สวยทีเดียวอะผมว่า สะสมรุ่นจอห์นวิกนี่ถือว่าสวยเลย ใส่กับแก๊สก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจไปใส่กับแก๊ส
เกิดในเซเว่น
อันนี้ผมก็งงไปเกิดในเซเว่น อ๋อ มันมีเซเว่นตรงนี้นี่เอง เพราะสนามนี้ก็จะใช้ คือตายเกิดไม่อั้นนั่นแหละ แต่ว่าก็คือตายแล้วเวลาจะเกิดแล้วก็มากด กดลดแต้มหรืออะไรเงี้ย ก็จะอยู่ที่ว่าแต่ละเกมเราจะมีแต้มยังไง มาแล้วครับ ป้ายยา อีเก้าศูนย์ คือจริงๆก็ชอบนะ ถ้าไปแต่งไกลนิดนึงก็โอเค แต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบเอ่อตำแหน่งคลิปของ พี เก้าสิบ เท่าไหร่ มันรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่สัดส่วนที่ร่างกายเราต้องการนั่นเอง อันนี้ทีมเกมสามคนครับ ข้างละสามคน โหเล่นกันเดือดดูเดือดมาก สนุกเลยทีเดียว ก็อันนี้เป็นเกมแรกเลยครับ ผมก็ไม่รู้ก็ค่อยๆเดินไป เนี่ยครับ มีห้อง มีห้อง เพราะจริงๆสามคนถ้าเราไปกันฝั่งหนึ่งนี้มันจะเหมือนกับ เสียเปรียบเหมือนกันนะ
โอ้โดนโดน
เพราะเรามีโอกาสโดนตีอ้อมได้สูงครับ ส่วนอันนี้ปืนเป็น เอส เอ็ม จี ครับ เป็น emg strike industry เอส เอ็ม จี Prototype ของ p320 m17 ก็เป็นหน้าสั้นๆ อันนี้ ลืมเปิด taser ครับ น่าเสียดาย ก็เนี่ยครับ ตรงช่วง corridor นี้ คือจริงๆ ถ้ามี sniper นี่ไม่ต้องวิ่งมาเลยตรงนี้ ไปไม่ได้แน่นอน
โอ้โดน
ยังลังเลลังเลก็โดนไปเรื่อยๆครับ เป็นผู้เกิดบ่อย แล้วก็เช่นเคยครับ ผมก็ไม่ได้มอง คือเหมือนกับไปเคลียร์ห้องแล้วก็ไม่ได้มองให้ถี่ถ้วน มองไปทางโน้นครับ แต่ว่ามี มีคนมาอยู่ข้างหลังซะแล้ว <laughs> ผมก็งงอะไรว่าแบงค์แบงค์อ๋อแหม ลั่นจริง
โทษโทษโทษ โอ้โดน
ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ เกิด เกิดไม่อั้นยัง เป็นตัวทำแต้มให้กับทีม ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถ้ามาก่อน เล่นก่อนครับ ทีมคนน้อยเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ คือเราก็มีโอกาสได้เล่นมุมนู้นมุมนี้ บุกเดี่ยวเข้าไปลุม ลุมถึง ที่จุดเกิดก็ได้ แต่จริงๆผมว่า เนี่ยไปลุมถึงตรงจุดเกิดผมว่ามันก็ไม่สนุกนะ เออ เหมือนกับเขาเกิดมาแล้วเขาก็ออกไปไม่ได้อะ แล้วก็ ให้โอกาสเขาดีกว่า อย่าไปกดดันตรงนั้นเลย นะครับ พอเกิดมาปุ๊บก็อ้าวโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่ามันก็ไม่สนุกอะ อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ บางทีเขาก็บางทีก็ แล้วพอจังหวะที่เราเล่นคนเยอะๆเนี่ย มันก็โดนกดดันกันอย่างนี้แหละ
โทษโทษ
นี่เห็นแวบๆ ก็กะว่า เอ้ย รอตรงนี้แหละ เผื่อมี ใครเดินมา ปรากฏว่าไม่มีหายไปไหนกันหมดไม่รู้ หรือ หรือเขา เขาขี้เกียจเกิดแล้วมั้ง พอเล่นที่แคบก็พยายามฝึก เอ่อ ฝึกสลับด้านการเล็งนะครับ ถ้าเราเล็งได้ทั้งสองฝั่งจะเป็นประโยชน์สำหรับ การเล่นพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะมี มันจะมีมุมซ้ายมุมขวาที่ ที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่ถนัด สมมุติเรา ถนัดมือขวา แต่ว่าไปเจอจังหวะมุมที่ มันไม่ได้แล้วเราต้องเล็งซ้ายอย่างเงี้ย ก็ถ้าฝึกไว้ผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะ ก็จะเห็นว่าผมก็จะวิ่งมาเลนเดิมครับ เพราะว่า เพราะว่า ไม่ชินสนามด้วยมั้ง ไม่คุ้นชินก็เลย ไม่กล้าเปิดลายใหม่ พยายามหามุมที่เรียกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วกัน นั่น นั่น นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ มองก่อนยิงก็ดีนะครับ ไม่งั้นจะเป็น ฟรีไฟไปเรื่อยๆ สนามแคบก็จะยิงเพื่อนเพื่อนกันบ่อยครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนเราบุกไปข้างหน้า คือในจังหวะอย่างแบบ ใครจะมาเกิดอะไรเงี้ยครับ เราจะได้ไม่ต้องไป เคาะซ้ำกำซัดกับเขา
โดนโดนโดน โดนโดน
เขาจะได้เจ็บรอบเดียว โอเค อันนี้ก็ พอดีว่า งอนอะเทเซอร์ไม่ได้เปิดก็เลย เปลี่ยนเป็นปืนสั้นแทนครับ คราวนี้แหละสบายแล้ว ก็ เอช แอนด์ เค vp9 ครับ ลูกรัก ล้อม นี่เอาหัวคอมออกแล้วเกะกะครับ เพราะสำหรับลายสนามผมว่าจะมีตรงแถว เอ่อใต้สแตนกรรมการกับตรงจุดเกิดตรงนี้ได้ตรงทางเข้าตรงนี้แล้วบางที่ผมจะงงว่าเอ๊ะ มันจะเข้าไปเล่นได้หรือเปล่าแต่จริงๆมันเข้าไปได้ครับแต่ว่า คือด้วยฟีลลิ่งเวลาเราเดินเข้ามาเราจะรู้สึกว่าเอ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ทางที่จะเข้าไปอะไรประมาณนั้น ก็ รู้สึกเย็นๆตอนมืดๆนะครับ จะมีตรงนั้นอาจจะมีมุมอับที่แบบ นั่งแล้วมองไม่เห็นเลย ก็คือเดินไปปุ๊บ อ่ะ โดนตรงนั้นแน่นอนอะไรเงี้ย ก็ระวังนิดนึง มุม มุมตรงทางเข้าครับ มีมุมมืด มืดจริง ใส่เสื้อดำนี่มืดไปเลย มองไม่เห็น
โดนโดน
เคลียร์ด้วยปืนสั้น แล้วถ้าเราไปที่เปิดเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะแลกกันครับ เพราะว่า มันไม่มีอะไรบังนั่นเอง เพราะว่า ด้วยความที่อันนี้เราเล่นกันคนน้อยครับ เราจะไปยืน แคมป์มันก็ไม่ใช่เรื่อง ก็เลยต้องบุกไป เคลียร์ไปเรื่อยๆแต่ละจุด ก็ gameplay กันยาวๆไปเลย แล้วจริงๆหลักๆที่ที่ทำวิดีโอไว้อันนี้ก็ เอามาดูเองครับ จะได้ดู ประเด็นคือจะได้ดูว่าตัวเองทำอะไรพลาดไปด้วย บางทีก็ บางทีโดนโดนยิงนะ แต่ว่าเราเหมือนกับ มันโดนโดยที่เราไม่รู้อะอย่างสมมติโดนกล้องอย่างเงี้ย เรา ดูในกล้องเราเห็นว่าโดน แต่ว่าเราไม่รู้สึกก็มี อันนั้นก็ต้องขออภัยด้วย เพราะไม่ไม่ไม่รู้จริงๆ มาดูในกล้องปุ๊บ อ้าว โดนกล้องเต็มๆนี่หว่า แต่ว่า ไม่รู้สึก หรือมีอยู่ช่วงหนึ่งผม อะไรนะ ผมใช้หูฟังแล้วมัน มันเป็นโมโนอ่ะ ฉะนั้น เราก็จะไม่สามารถแยก ซ้ายหรือขวาได้ อันนี้จะเป็นปัญหามากสำหรับ เอ่อ ใครที่จะใช้ซื้อหูฟังนะครับ ที่ ที่พวกกันเสียงอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ แนะนำแบบเป็น สเตอริโอจะดีกว่า เพราะว่า เราจะได้ เอ่อ เราจะได้รู้ว่ามันเสียงมันมาจากฝั่งไหน ซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นเวลาเล่นเราจะไม่สนุกเลย แล้วก็ ใครจะซื้อดัมมี่เนี่ยผมว่าไม่แนะนำเลย เพราะว่าดัมมี่นี่มันเป็นอะไรที่แบบ อืม เหมือนกับลดการฟังลงเราลงอ่ะ ผมว่า ใส่หน้ากากเพนบอลไปเลย จบ ก็ ก็โอเคอ่ะ อืม อย่างน้อยๆหูมันก็ไม่โดนบังเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือใครจะใส่ผ้าบัฟก็ได้นะ ผมว่าผ้าบัฟนั้นดีๆ มันก็ช่วยเรื่อง เอ่อ เวลาลูกมันเข้ามาด้านข้างนิดหนึ่งพอสมควร เกียร์จบครับสำหรับเกม แมตช์นี้ ก็เริ่มกันอีกแมตช์หนึ่ง สลับฝั่ง ก็อันนี้ออกไปพักแล้วก็ไปเปิด เทเซอร์เรียบร้อยแล้ว นะมีไฟฉาย ไฟฉายสู้ นี่แน่ หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ก็มองมองอยู่ เอ๊ะ ไม่มี ก็เหมือนเดิมแหละ พอออกไปปุ๊บผมก็จะโดน อันนี้เป็นเกมยึดพื้นที่มั้ง เปิดไฟครับ เปิดไฟ มองมาถึง อ้าว เปิดไฟอยู่แล้วนี่หว่า เราก็พยายามไปยึดด้านหน้า อ่า มาแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว เฮ้ อ่า เรียบร้อย นึกว่า นึกว่าศัตรูเพื่อนกัน แล้วคราวนี้ครับ โดน โดนเรียบร้อยเลย โดนคู่เลย หมอด้านข้างไม่เห็น ก็ลืมบอกไป อันนี้จะเป็นเกมยึดพื้นที่ครับ จะมีอยู่สามจุดก็คือ ใกล้ๆบังเกอร์เกิดของแต่ละคน แล้วก็ตรงกลางครับ เป็นห้อง ก็คือไปเปิดไฟของไฟของตัวเอง จะมีไฟน้ำเงินกับไฟแดงก็อยู่ที่ว่าอยู่ฝั่งไหน ก็เปิดครบสาม สามห้องก็คือเกมจบแค่นั้นเอง ส่วนแต้มเกิดก็มี ก็ ก็เป็นอีกแต้ม เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเอาไว้ในกรณีที่จบเกมแล้วยังยื้อๆกันไม่ได้ จะจะได้รู้ว่า เฮ้ย ใครแต้ม ใครแต้มน้อยกว่า น้อยหรือเยอะไม่แน่ใจ ก็คือเป็นฝ่ายชนะไป จำไม่ได้ว่าอันนี้เขาลด ลดแต้มหรือว่าเพิ่ม เพิ่มแต้มครับ แต่เอาเป็นว่าทุกครั้งที่เกิดก็ต้องมากดตุ่มเพื่อที่จะเกิดนั่นเอง หรือใครเกิดไม่ไหวก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ พอตายปุ๊บก็ไปนั่งพักเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะร่างกายจะไม่ไหว ก็อันนี้มาถึงบุกมาถึงจุดเกิดเลยครับ ก็ เอ๊ะ ไม่มีคน อันนี้ก็จะไป ไปย้ำที่จุดเซเว่นก็เกรงใจ พอเปิดไปได้ปุ๊บ เอ๊ะ อ้าว ยังไม่จบเกมอ่ะ หรือมีใครไปเปิดไฟข้างในเหรอ ก็งง พอวิ่งกลับไป อ่า เรียบร้อยครับ โดนเก็บจากข้างหลังเฉย เอาเกิดใหม่ ค่อยๆลุยไป เป้าหมายอันนี้ก็จะค่อนข้างชัดเจนครับ ทุกคนก็จะ ประเด็นคือทุกคนก็จะวิ่งมาบ้านกลางเพื่อที่จะมาเปิดไฟนั่นเอง แต่ก็อยู่ที่แผนการครับ จะมีใครไปเป็นแบบ สายสปีดวิ่งอ้อมไปยิงก็ได้นะ แล้วก็ไปค่อยไปเปิดไฟกับอีกทีมหนึ่ง ก็แล้วแต่เทคนิคการเล่นครับ ไม่ว่ากัน ก็เล่นกันสนุกสนุก อ๋อ อันนี้เห็นโล่งๆอยากข้ามยางอ่ะ ปรากฏว่า <laughs> ข้างหน้าเรียบร้อยเลย มีคนดักไว้ ก็บังเกอร์หลายอย่างนี่ มาจากเกมมาจากสนาม speed หรือมันไม่แน่ใจ เออเดิมพอดี พี่แมนไฮคาปาพี่อะไรนะพี่แมนคาปาแกเนี่ย คาปาแมนเขาก็จะเป็นเอ่อเป็นนักกีฬาสาย speedball นะครับ แล้วก็ตอนแรกมันเป็นสนาม speed นั่นแหละ เสร็จแล้วตอนหลังแกก็เปลี่ยนประยุกต์ให้เป็นแบบสนามแบบเป็น tactical ประมาณนี้ ก็ถือว่าเปลี่ยนแนวไปผมว่าคนเล่นก็เยอะดีนะ อันนี้เอา cyma ครับ ลูกซอง cyma มาเล่นครับ เอามาเล่นซะตอนท้ายเกมเลย คือแบบว่า จะชักแทบไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็ที่ดีคือนี่แหละครับ ระยะมันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเนี่ย ซึ่ง ระยะลูกซองสปริงหวังผลได้ครับ พอลูกมันยังไม่บาน ดีทีเดียว ก็ใครเล่นลูกซองจะมาสนามนี้ผมว่า work นะ ซื้อแกะกล่องมาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็คือ ลุยได้สบายเลย อันนี้ จะเห็นว่าผมอยู่ท้ายเลย <laughs> เพราะว่า อันนี้คนเยอะครับ แล้วก็ด้วยความยาวปืนเช่นเคยครับ ไปไม่รอด reload ทีก็กลับไปจุดเกิดทีหนึ่ง โหลดช้า อันนี้อยากไปส่องด้านหน้าบ้างครับ ก็จริงๆก็ค่อยๆคืบคลานไปได้นะครับ อ๋อ ประเด็นคือใครอยากได้รูปเยอะๆเนี่ยครับ กรรมการจะอยู่ตรง tower ตรงนี้นะครับ ก็พยายาม เดินมาหามุมที่มีที่ กรรมการสามารถมองเห็นได้ชัดเจนครับ จะได้รูปเยอะมากครับ เป็นเทคนิคการ เน้นถ่ายรูป ลงสนามต้องมีรูปครับ
โอ้โดน
จะกี่รูปก็ว่ากัน อันนี้ เนี่ยครับ ไอคนที่มันไม่เข็ด เนี่ย มันโดนมารอบหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ออกไปจังหวะเดิมครับ แปะ สองรอบ มันก็ยังไม่เข็ด คนเรามันไม่เข็ดนะครับ <laughs> นี่ก็ยิงจากระยะไกลมาครับ สู้ไม่ไหว คือจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ยิงรัวมานะ แต่ว่าเหมือนออกไปรับลูกยังไงไม่รู้ ก็อยากซ่าดันบ้างครับ อะไรอย่างนี้ เบื่อแล้วอยู่กับที่ แปะ เรียบร้อย ก็วันนี้พอแค่นี้ครับ หมดแรงแล้วไม่ไหวหอบหืดขึ้นคอ ก็ขอบคุณสนาม Black Hole Airsoft Field ด้วยสนุกดีทีเดียว และเพื่อนๆที่มันร่วมเล่นกัน ก็มาสนามนี้ก็จะได้ภาพสวยๆเท่ๆกลับบ้านไปนะครับ ส่วนมากน้อยก็นี่ก็อย่าไปเครียดกับมันนะครับ ก็ มัน เรามาเล่นสนุกอะ่ะ เอออยากได้รูปเยอะๆก็เรียกเข้ามาถ่ายได้เลยครับ จริงๆ ช่างกล้องแต่ละสนามก็ก็ยินดีถ่ายให้นะ แต่ว่าบางทีเรา เราไปเดินหลบๆอยู่มุมที่มันมุมอับก็อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้รูปนิดนึง ก็ใครเน้นถ่ายรูปก็ ทักช่างกล้องไปหน่อยนึงครับ หรือจะแต่งตัวแบบเด่นๆหน่อยก็ได้ครับอย่างผมก็ สีเหลืองๆครับ เน้น ตัวดูดลูกเลย วันนี้ลงหลายกระบอกหน่อยครับ ก็ เป็นคนขี้เบื่อ แล้วก็มาเทสหน้ากากใหม่ด้วย หน้ากากใหม่ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ขึ้นฝ้าเลย ไม่ขึ้นฝ้านิดหน่อย ถือว่ามันระบายอากาศค่อนข้างดีทีเดียว ก็ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ ขอบคุณมากเลยครับ